หารัยังไงปืนแย่งหงในการเซ็นสัญญาฮาโต้หลังดาวรุ่งอาแจ็คในครั้งนี้ หมดยุคแบ็กซ้ายแล้วลิเวอร์พูลเล็ง3แข้งเป้าหมายแทนที่โรเบิร์ตสันหลังฟอร์มรุดนะ หารัยังไงงานนิโชต้าระบุว่าหงอาบเหงื่อต่างน้ำถึงได้ดีในครั้งนี้ เอาแล้วหงใจชื้นเทนสลัดเลี่ยงคืนซ้อมได้แล้วในเวลานี้นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาละยังไงงานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะผมอาร์เซนอลพร้อมที่จะแย่งกับลิเวอร์พูลในการที่จะเซ็นสัญญากับจาเรลฮาโตกองหลังดาวรุ่งของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมโดยลิเวอร์พูลเองนั้นก็ให้ความสนใจนะฮะในตัวฮาโตมาสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าเป็นกองหลังที่เรียกว่าสามารถเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้ายในครั้งนี้ได้ โดยอย่างไรก็ตามเดอะมิเรอร์เองนั้นเผยบอกว่าทีมปืนใหญ่ก็ได้ให้ความสนใจในครั้งนี้เช่นเดียวกันเพราะพวกเขาเองนั้น จะเสียกองหลังหลายรายในช่วงซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านของโอเล็กซ์ทิโซโกคิแรนส์เทียนี่และก็ยาคูฟคิวิออที่จ่อจะย้ายทีมในครั้งนี้ทางนี้สัญญาของฮาโต้แข้งวัย 19 ปีกับทางด้านของฝั่งอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมจะสิ้นสุดในปี 2028 และก็ไม่มีเงื่อนไขในการซื้อขาดในครั้งนี้หากว่าทีมไหนต้องการตัวคงต้องกล้าทุ่มหนักๆในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เอาละยังไงหนึ่งในฟูลแบ็กระดับตำนานของลิเวอร์พูลอย่างทางด้านของแอนดี้โรเบิร์ตสันกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ไม่ง่ายในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อผลงานในฤดูกาล 2024 ของเขาเองนั้นก็เริ่มตกลงอย่างชัดเจนนะฮะจนเกิดกระแสจากแฟนบอลของแดนลิเวอร์พูลที่เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งแบ็กซ้ายเพื่อที่จะสร้างอนาคตและก็สร้างความสดใสใหม่นี้ให้กับแนวรับของทีมในครั้งนี้โดยท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เน่ สล็อตลิเวอร์พูลเองนั้นก็จึงเตรียมที่จะวางแผนในการเสริมทัพตำแหน่งดังกล่าวอย่างจริงจังโดยที่มี3แข้งเป้าหมายหลักที่อยู่ในข่ายพิจารณาเพื่อที่จะดึงตัวเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซื้อขายตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้โดย3เป้าหมายฟูลแบ็กรุ่นใหม่ของฝั่งลิเวอร์พูลนั้นจะมีดังต่อไปนี้เริ่มไปที่คนแรกจะเป็นวิรอส เคอร์เคช อยู่กับบอร์นมัธอายุ 20 ปีแบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติฮังการีรายนี้โชว์ฟอร์มที่โดดเด่นกับด้านของฝั่งบอร์นมัธในพรีเมียร์ลีกทั้งความเร็วความกล้าเล่นและก็การเติมเกมรุกที่ดุดันทำให้ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่รวมถึงลิเวอร์พูลที่มองว่าเขาก็คือโรเบิร์ตสันเวอร์ชันอนาคต โดยคนที่ 2 ต่อมาก็จะเป็นแอนโทนีโรเบิร์ตสัน ฟูแลมวัย 6 ปีโดยฟูลแบ็กทีมชาติสหรัฐอเมริกาที่มีความครบเครื่องนะฮะทั้งเกมรับและก็เกมรุกเขาคือความเร็วและก็การเข้าปะทะที่แข็งแกร่งสไตล์การเล่นก็มีความใกล้เคียงกันกับโรเบิร์ตสันในยุคของรุ่งเรืองทำให้ชื่อของโรเบิร์ตสันนั้นติดโผลิสเป้าหมายของฝั่งลิเวอร์พูลในครั้งนี้ทันทีเลยนะ ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นจาเรลฮาโตอาแจ็ควัย 18 ปีโดยดาวรุ่งนะผมเนื้อหอมจากเนเธอร์แลนด์ที่สามารถเล่นได้ทั้ง แบ็กซ้ายและก็เซนเตอร์แบ็กด้วยอายุเพียงแค่ 18 ปี แต่ว่าได้รับการโอกาสในการลงสนามให้กับทางทีมชุดใหญ่ของอาแจ็กอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสื่ออังกฤษและก็ดัชเองต่างก็ยกให้เป็นหนึ่งในอัญมณีแนวรับที่น่าจับตาที่สุดในยุโรปในเวลานี้ จุดเปลี่ยนเมื่อโรเบิร์ตสันเริ่มถูกตั้งคำถามในครั้งนี้ แม้ว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันจะเป็นหนึ่งในแข้งขวัญใจของแฟนบอลและเคยมีบทบาทสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าปัญหาอาการบาดเจ็บและความฟิตที่ลดลงทำให้ผลงานในช่วงซีซั่นล่าสุดนี้ไม่สม่ำเสมอเหมือนเดิมทั้งเกมรับที่หลุดตำแหน่งบ่อยครั้งและก็เกมรุกที่ไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่นัก ซึ่งการเปลี่ยนผ่านตำแหน่งนี้จึงไม่ใช่เรื่องของความฟอร์มนะฮะ แต่ยังคงสะท้อนแนวทางการสร้างทีมใหม่ของฝั่งลิเวอร์พูลยุคของอาร์เน่ สล็อตที่เน้นพลังหนุ่ม ความยืดหยุ่นและก็การสร้างโครงสร้างระยะยาวเพื่อจะกลับมาท้าทายความสำเร็จในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกครั้ง ซึ่งตลาดซัมเมอร์ 2025 อาจจะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ลิเวอร์พูลต้องตัดสินใจกับครั้งใหญ่ตำแหน่งแบ็กซ้ายโดยการที่จะต้องหาทางตัวแทนระยะยาวของโรเบิร์ตสันอย่างจริงจัง โดยทั้งเคอร์เคส โรเบิร์ตสันและฮาโต ต่างก็มีศักยภาพและก็สไตล์ที่เหมาะสมกับแนวทางของทีม คำถามคือใครจะได้กลายเป็นแบ็กซ้ายคนใหม่แห่งแอนฟิลด์หรือว่าโรเบิร์ตสันจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้อีกครั้ง แฟนหงส์ต้องจับตาให้ดีในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ดิโก้โชต้ากองหน้าของฝั่งลิเวอร์พูลยกว่าความสำเร็จของทีมในฤดูกาลนี้เกิดขึ้นจากการทำงานหนักร่วมกันกับเฮดโค้ช คนใหม่อย่างอาร์เน่ สล็อตซึ่งการที่ทีมชิงจังหวะฟอร์มเด่นออกตัวแรงก็คืออีกปัจจัยหนึ่งทำจ่อแชมป์ลีกในครั้งนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของกุนซือในวัย 46 ปี ต้องการอีกเพียงแค่ 6 แต้มเท่านั้นจาก 6 แมตช์เดย์สุดท้ายเพื่อคว้าแชมป์ลีกสูงสุดอีกอังกฤษสมัยที่ 20 ในครั้งนี้โดยแม้ว่ามีเสียงครหาบอกว่าสล็อตกินบุญเก่าของอดีตผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปแต่ว่าทางด้านของแข้งโปรตุเกสก็แย้งว่าเป็นการดูแคลนมากจนเกินไป เพราะว่ากว่าที่ทีมจะมาถึงตรงนี้ต้องเหนื่อยและก็เหนื่อยสายตัวแทบขาดเลยก็ว่าได้โดยเขาได้บอกว่าไม่ได้มีเวทมนต์อะไรมันเป็นการทำงานที่หนักของพวกเราทุกคนในขณะนี้เราเชื่อมั่นในแนวความคิดของเขา เขาเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าผลการแข่งขันนั้นมันดีขึ้นทันตาเห็นและนั่นก็ทำให้ทุกคนใจมั่นใจอย่างมากไม่ใช่เพียงแค่นักเตะแต่รวมไปถึงโค้ชในครั้งนี้ด้วยผมเองค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าถ้าลองไปถามสล็อตเองนั้นเขาก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายจากฤดูกาลนี้ในครั้งนี้เช่นเดียวกันแต่ถ้าหากว่าคว้าแชมป์ใหญ่ตั้งแต่ที่ฤดูกาลแรกที่เข้ามาคุมทีมลองคิดดูสิว่าอนาคตจะสดใสในครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนโดยมันเป็นการเริ่มต้นที่น่าทึ่งเลยก็ว่าได้นะผมคิดว่ามันเกินความคาดหมายตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วแต่จนกว่าที่งานจะสำเร็จสิ่งที่เราพูดกันก็คงยังไม่มีความหมายในครั้งนี้สักเท่าไหร่นัก ซึ่งแชมป์ลีกคนล่าสุดของลิเวอร์พูลก็คือปี 2020 ระหว่างที่ล็อกดาวน์อยู่เพราะว่าโดนโรคระบาดนะฮะจึงไม่มีพาเหรดฉลองอย่างเป็นทางการแต่ว่าหนนี้คงจะยิ่งใหญ่สมเกียรติยศอย่างแน่นอน เอาละยังไงงานนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะฮะแบ็คขวาฝั่งลิเวอร์พูลเองนั้นกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับเลสเตอร์ในช่วงวันอาทิตย์นี้ โดยกองหลังทีมชาติอังกฤษในวัย 26 ปีไม่ได้ลงเลยสนามเลยนะฮะนับตั้งแต่ที่ได้รับอาการบาดเจ็บข้อเท้าในเกมที่หงแดงลิเวอร์พูลแพ้เปแอสเชในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้อาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเคยคาดว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนจะกลับมาลงสนามได้ก่อนจะจบฤดูกาลนี้แต่ว่าไม่ได้กำหนดกรอบเวลาที่แน่ชัดว่าเขาจะพร้อมคืนสนามเมื่อใดกันแน่ซึ่งการกลับมาลงสนามของอเล็กซานเดอร์อาร์โนจากอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นขณะที่อนาคตของเขาในทีมแอนฟิลด์ยังคงจะไม่แน่นอนในครั้งนี้ โดยก่อนหน้านี้แหล่งข่าวก็ได้บอกกับทางด้านของ BBC บอกว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนซึ่งจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้กำลังเจรจากับทางด้านของเรอัลมาดริดเกี่ยวกับการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวทินเบนาเบลโดยปัจจุบันลิเวอร์พูลเองก็ทีมจ่าฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีคะแนนนำหน้าอาร์เซนอลอันดับ 2 อยู่ที่ 13 แต้มโดยเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ 6 นัดในช่วงซีซั่นนี้โดยพวกเขาเองนั้นก็สามารถที่จะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 ด้วยการเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้แต่ต้องหวังให้อาร์เซนอลแพ้อีสวิชทาวน์ในช่วงวันอาทิตย์นี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ คอสตาซิมิกาสซอเวลที่จะต้องย้ายออกจากทางฝั่งลิเวอร์พูลซัมเมอร์นี้หลังมีการรายงานข่าวว่าอาร์เน่ สล็อตวางแผนจะดึงแบ็กซ้ายคนใหม่แทนที่เจ้าตัวแม้จะต้องเหลือสัญญากับหงแดงลิเวอร์พูลอีกเพียงแค่ 2 ปีแต่ว่ามีโอกาสสูงที่จะได้ค้าแข้งต่อในพรีเมียร์ลีกโดยมีหลายทีมที่ให้ความสนใจในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะโดยจานิสโซเรียนโนปูรอชนักข่าวของกริชเองนั้นได้ออกโรงเผยว่า 16 เมษายนที่ผ่านมาว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ซิมิคาสจะต้องย้ายออกจากลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้เนื่องจากว่ากุนซืออาร์เน่ สล็อตนั้นมีแผนซื้อแบ็กซ้ายตัวใหม่และก็ซอเลือกเก็บแอนดี้ โรเบิร์ตสันเอาไว้กับทีมมากกว่าเนื่องจากว่าเขาเองนั้นแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าเลือกจะส่งกองหลังทีมชาติสกอตแลนด์ลงบู๊ในครั้งนี้ซะมากกว่าเรียกว่าอาจจะไปไม่ถึง 100% ที่ซิมิคาสจะถูกขายแต่มันก็ดูเหมือนว่าเขาตกเป็นตัวเลือกที่ต่ำลงไปในท้ายที่สุดในครั้งนี้และลิเวอร์พูลเองก็พยายามจะซื้อแบ็กซ้ายรายใหม่นี้นักข่าวสังกัดสปอร์ตไทม์ได้โพสต์ลงทวิตเตอร์อย่างไรก็ตามคาดการณ์กันว่าซิมิคาสซึ่งเหลือสัญญากับหงแดงลิเวอร์พูล 2 ปีมีโอกาสจะลงเล่นในลีกของรองของเมืองผู้ดีเนื่องจากว่าก่อนจะอำลาโอลิมปิกอสมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี 2020 เขาคนนี้ได้รับความสนใจจากสเปอร์อาร์เซนอลและก็ทางด้านของฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ล่าสุดนั่นเองครับ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ